GOT Q&A Uncut สวัสดีครับ พบกับผมปิงอรรถวิทย์จากช่อง GOT Corp Channel นะครับวันนี้รายการ GOT Q&A Uncut Episode 7 ถามได้ ถ้าถามมาแล้วตอบได้ก็จะตอบเลยนะครับ แต่ถ้าถามมาแล้วตอบไม่ได้ ขออนุญาตยกไปตอบใน GOT Factory Talk นะครับ ก็เป็นเรียกว่า Uncut ตอบถามตอบกันแบบสดๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม
ค่ะ สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่ามอเตอร์เกียร์อาจมีปัญหามีอะไรบ้างคะ
สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่ามอเตอร์เกียร์ อาจจะมีปัญหามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก่อนเลยก็คือเสียงนะครับ ก็คือ เราเดินผ่านไปเนี่ยอาจจะมีเสียงผิดปกตินะครับ คือปกติเนี่ยมอเตอร์เกียร์เดินเนี่ยเสียงเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียง noise ในแบบปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเสียงแตกอาจจะเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงปกติ คือเหมือนกับเป็นโลหะกระทบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนข้อหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมอเตอร์เกียร์เราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ อันที่สองก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่หัวเกียร์นะครับ ก็คือเรียกว่าอุณหภูมิมันสูงผิดปกติ โดยปกตินะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็คืออินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็คือยิงไปเลยที่หัวเกียร์นะครับ ถ้าอุณหภูมิหัวเกียร์นะครับ สูงอยู่ประมาณ 75 องศา นะครับ สูงเกิน 75 องศาขึ้นไปเนี่ย คือเรียกว่าเริ่มผิดปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิน 80 นี่คือผิดปกติอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์ทำยังไงนะครับ เราก็ใช้ มือเนี่ยนะครับ มือนะครับ จับไปที่หัวเกียร์นะครับ ถ้าเราสามารถเอามือแช่ค้างไว้ได้นะครับ โดยเราไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการบ่งชี้ว่า เอ้ย หัวเกียร์ของเราเนี่ยมันยังปกติอยู่ แต่ถ้าเราเอามือไปจับปุ๊บ รู้สึกว่าเฮ้ยต้องชักมือออกทันทีเลย หรือเราตั้งได้แค่ประมาณ 3 วินาทีหรือ 5 วินาทีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเฮ้ยมอเตอร์เกียร์เราเนี่ยมีความร้อนผิดปกติละ อันนี้ก็เป็นวิธีเช็คง่ายๆ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเช่นอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อันที่ 3 ก็อาจจะเป็นการเห็นการรั่วซึมของน้ำมันจากบริเวณซีลต่างๆนะครับ เช่นซีลที่เพลานะครับ หรือที่ซีลที่ blister plug หรือซีลที่ฝาหัวเกียร์นะครับ มีการรั่วซึมมีน้ำมันเกียร์ไหลเยิ้มออกมาอันนี้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลย ก็จะเป็นตัวสัญญาณที่บ่งบอกว่า มอเตอร์เกียร์เราน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้มี 3 แล้วเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณนี้จริงๆ อีกอันนึงก็ได้ถ้าเรามี clamp meter นะครับ ถ้าเรามี clamp meter เราก็อาจจะไป clamp กระแสดูว่าเฮ้ยกระแสเนี่ยมันปกติหรือเปล่านะครับ มันอยู่ ในกระแสพิกัดหรือเปล่า อย่างเช่น สมมติว่ามอเตอร์ 3 แรงกระแสพิกัดอยู่ที่ประมาณ 11 แอมป์ถ้าเราไป clamp ปุ๊บมันได้ 8 แอมป์ก็แสดงว่ายังปกติ แต่ถ้าเราไป clamp ปั๊บปรากฏว่ากระแสมันอยู่ที่ 14 หรือ 15 แอมป์ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวบ่งชี้แล้วว่ามอเตอร์เกียร์เรามีปัญหาครับ ถ้าจะมีประมาณ 4 วิธีคร่าวๆที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับ
การเปลี่ยนและติดตั้งมอเตอร์เกียร์ใหม่ควรทำอย่างไรคะ
การเปลี่ยนและติดตั้งมอเตอร์เกียร์ใหม่ควรทำอย่างไรนะครับ ก็ผมคิดว่าสิ่งแรกเนี่ยที่ผู้ใช้งานนะครับ จะต้องพิจารณาก่อนเลยก็คือ 1. ความสะดวกแล้วกันในการเปลี่ยนก็คือ dimension ของเกียร์ตัวใหม่นะครับหรือขนาดเนี่ยรูยึดน็อตก็ดี ขนาดเพลาก็ดี ความสูงจากพื้นถึงกลางเพลาก็ดี มันควรจะเท่ากับเกียร์ตัวเดิมนะครับ เพื่อให้ง่ายในการที่จะไปทดแทนพอวางเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ลงในสล็อตเดิมเลยรูยึดน็อตก็เท่าเดิม ขนาดของ coupling ก็ไม่ต้องไปกลึงเพิ่มนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ง่ายในการที่จะ replace ตัวเก่า อันนี้คิดว่าจะต้องมองว่าเอ้ยขนาดหัวเกียร์เนี่ยมันเท่าเดิมหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่าเดิมนะครับ เราก็จะต้องจัดการเรื่องแท่นปรับเปลี่ยนรูยึดน็อตอะไรตรงนี้มันก็จะยุ่งยากนะครับฉะนั้นเนี่ยขนาดของหัวเกียร์เนี่ยมันควรจะเท่าเดิมนะครับ ทีนี้ เราพิจารณาอีกเราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ การที่เราเปลี่ยนหัวเกียร์เนี่ย หรือเปลี่ยนเกียร์มอเตอร์นะครับ ต้องถามว่าทำไมถึงเปลี่ยน อย่างเช่นโอเค มอเตอร์เกียร์ตัวเนี้ยเราใช้งานมานานมากแล้ว เป็น 10 ปีแล้ว มันก็ได้ถึงเวลาแก่การ เรียกว่าเกษียณ <laughs> หรือหมดอายุเนาะก็อันนี้เราก็เลือกเกียร์เหมือนเดิม ratio เหมือนเดิม safety factor เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้ขนาดมันเท่าเดิมเนี่ยมันก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกียร์เนี่ย มัน เสียหายนะครับ อย่างเช่น มันมอเตอร์ไหม้ นะครับ มอเตอร์มันไหม้นะครับ ก็คือ มันอาจจะเราก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะทำไมมันไหม้มันอ๋อ เรา load ของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงคือ load มันหนักขึ้น มันต้องการแรงบิดที่มากขึ้น แต่ว่าอย่างเช่นลายผลิตเราอาจจะเพิ่ม capacity ใช่ไหมครับ conveyor เนี่ยมันก็จะต้องลำเลียงสินค้าที่มันหนักขึ้นใช่ไหมครับพอน้ำหนักที่ conveyor มันลำเลียงมาเนี่ยมันหนักขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อแรงบิดที่ต้องการใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันต้องการแรงบิดมากเนี่ยกระแสของมอเตอร์เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้า เกียร์ตัวเดิมเนี่ยมันรองรับไม่ได้สุดท้ายมอเตอร์มันก็ไหม้ไปใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันก็พอเราเปลี่ยนเกียร์ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเราจะต้อง เพิ่มกิโลวัตต์ของมอเตอร์ไหมนะครับหรือเราจะลดรอบลงมาเพื่อให้ได้แรงบิดที่มันสูงขึ้นนะครับเพื่อรองรับ ไอ้ capacity หรือน้ำหนักที่ conveyor เนี่ยลำเลียงมานะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเอ๊ะ เราเปลี่ยนมอเตอร์เกียร์เนี่ยมันเพราะอะไรมันเกิดจาก อายุการใช้งานของมันหรือมันเกิดจาก capacity ของโรงงานที่มันเปลี่ยนไป นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบคร่าวๆนะครับ
มอเตอร์เกียร์มีบทบาทสำคัญอย่างไรในกระบวนการผลิตคะ
มอเตอร์เกียร์นะครับจริงๆเรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็น gearbox ตัวสีเขียวๆนะครับแล้วก็มอเตอร์ขับแยกจากกันนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีเรียกว่าชิ้นส่วนมากชิ้นก็คือ มี coupling ที่ระหว่างที่เชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์กับเกียร์นะครับแล้วก็มี coupling อีกตัวหนึ่งที่ เอามาจากเพลา output shaft ของเกียร์เนี่ยมาขับไม่ว่าจะเป็น conveyor หรือใบกวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้บทบาทของมอเตอร์เกียร์เนี่ยก็มาทดแทนตัวนี้แหละครับก็คือมาทดแทนชุดขับเกียร์นะครับโดยการใช้ มอเตอร์เนี่ยที่ประกบเข้ากับหัวเกียร์โดยตรงนะครับแล้วก็เอาเกียร์ตัวเนี้ยไปขับไม่ว่าจะเป็น conveyor นะครับก็คือสายพานลำเลียงก็ดี โซ่ลำเลียงก็ดีนะครับหรือ ชุดใบกวนผสมสารต่างๆนะครับหรือใบกวาดตะกอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้วัตถุประสงค์ในการใช้มอเตอร์เกียร์คืออะไร อันแรกก่อนเลยก็คือการลดรอบความเร็วรอบจะต่ำลงเพราะว่า ชุดเกียร์เนี่ยมันก็จะมีเฟืองทดนะครับ ปกติมอเตอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่ที่สมมติว่ามอเตอร์4 pole มันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,450 รอบต่อนาทีใช่ไหมครับถ้าเราเอามาขับ conveyor โดยตรงเลยเนี่ย conveyor เราก็วิ่งเร็วมากเลยถูกไหมครับมัน ไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ใช่ไหมครับมันก็ต้อง เอาเกียร์เนี่ยมาทดเพื่อลดรอบลงมาให้เหลือประมาณสัก30รอบต่อนาทีหรือ20รอบต่อนาทีใช่ไหมครับ conveyor เราก็จะค่อยลำเลียงสินค้ามาสินค้าที่วางอยู่บน conveyor ก็ไม่เสียหายถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดกรณีที่เราเอาไปประยุกต์ใช้กับ conveyor นะครับแต่ถ้าเราไปประยุกต์ใช้กับ ใบกวนใช่ไหมครับใบกวนเนี่ย แน่นอนถ้าเราไม่มีเกียร์ใช่ไหมครับแล้วเราเอามอเตอร์ไปหมุนที่ 1,450 รอบเนี่ยก็คือเรียกว่า ไอสิ่งที่เราต้องการ mix หรือผสมหรือกวนเนี่ยมันก็กระจายหมดเลยถูกไหมครับเพราะว่าความเร็วรอบมันสูงมากนะครับ แต่ว่าพอเราเอาเกียร์นะครับมาลดรอบลงนะครับ มันก็จะทำให้การผสมเนี่ยมันเป็นไปอย่าง smooth นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแรงบิดเนี่ยมันได้ด้วยนะครับ คือแรงบิดเนี่ยมันได้ตามที่เราต้องการ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอใบกวนเนี่ยมันลงไปอยู่ในน้ำที่ผสมสารเคมีถูกไหมครับ มันก็ต้องการแรงบิดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์อย่างเดียวเนี่ยแรงบิดอาจจะไม่พอ แต่ว่าพอผ่านหัวเกียร์เนี่ยมันได้แรงบิดมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชันการผสมสารเคมีหรือใบกวนได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการใช้มอเตอร์เกียร์ก็คือลดรอบเพิ่มแรงบิดนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณ3คำถามนะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ติชมได้คอมเมนต์ได้ ตามด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมขอบคุณมากนะครับ Q&A GOT Q&A Uncut ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ คิดเห็นยังไง ติชมได้ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมปิงอรรถวิทย์จากช่อง GOT Corp Channel